ขอเจริญพรก่อนบิณฑบาตเช้านี้กวาดใบไม้ก็ได้ข้อคิดอย่างหนึ่งหลายท่านถามว่าคนที่ทำบาปไว้จะต้องตกนรกในทุกบาปที่ตัวเองทำใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าถ้าทางเดินของชีวิตข้างหน้าที่เราเห็นโล่งๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราปูทางชีวิตของเราแบบไหน คนที่ทำบาปไว้ต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวเองทำบาปมากไหม บ่อยไหม ถี่ไหม ถ้าทำน้อยๆทางเดินชีวิตก็ไม่รกสักเท่าไหร่นรกก็คือเหมือนกับเหยียบหินแล้วเจ็บไปตลอดทั้งทาง มันก็คงขึ้นอยู่กับว่าใครทำมากทำน้อยและไม่มีใครย้อนมันกลับมาได้เลยไม่มีใครย้อนกลับมา ที่จะให้มันหมดได้เพราะทำไปแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่า ใคร ที่ทำมากไหมบ่อยไหมต่างหาก พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิเจตนานั่นแหละเป็นกรรมและกรรมใดที่ทำเป็นอาจินกรรมคือทำจนชินทำมากทำบ่อย ทำน้อยๆและทำบ่อยๆก็มีผลไม่ได้ต่างกันเหมือนกัน ดังนั้นเห็นหลายท่านแล้วก็ สงสารเหมือนกันเพราะว่าบางคนชีวิตก็เดือนหนึ่งเจอเรื่องไม่รู้กี่เรื่องเป็นทางเดินของชีวิตที่เหมือนกับนรกบนดินจริงๆไม่ต้องรอตกตอนตายด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าหากว่าการที่เราไม่ได้ทำมากไม่ได้ทำบ่อย น้อยๆและนานๆทำครั้งก็ยังดูไม่น่ากลัวนัก แต่ถ้าเป็นไปได้ไม่ทำเสียเลยได้ก็เป็นการดีแต่ชีวิตคนคงเป็นสีเทาหรือสีดำคงจะขาวล้วนหายาก แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ปูทางเดินของชีวิตให้เป็นทางเดินที่ดีด้วยการไม่ทำกรรมนั้นมากๆบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆจนกลายเป็นอาจินกรรมธรรมะเช้านี้กับก้อนหินที่มีเจริญพร